สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่25กุมภาพันธ์ปี2566ราคาทองตามประกาศของสมาคมค่าทองคำทองครึ่งสลึงทอง1สลึงทอง2สลึงบอกค่ากำหนดประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกนิดนวันนี้ราคาทองหัวเส้นเห็งราคาทองจีนหัวเห็งราคาทองแม่ต้องสุกราคาทองแม่ต้องใบราคาทองออรราไปรับชมไะเรยดกันเลยนะคะว่ามีไดเร็ตไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ